ทิ้งลงมากันเร็ว มามาลูกมาลงมากินอาหารเร็วนี่นี่ เร็วเร็วถ้าโอ้ยให้เร็ว มาลงมากันเร็ว โอ้ได้ที่พำนักดีเลย ปลอดภัยนะนี่โอ้ฉลาดนะเนี่ย ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ นะลงมาลูกมา เดี๋ยวลงมากินเร็ว มาเดี๋ยวข้าให้รุ่นพี่เองก่อน เร็วเร็วเร็ว โอ้พ่อหลวงประกาศว่า มีขโมยขโจรมา มันลักไก่ข้านะเว้ยเฮ้ย ข้าให้ปีชาดูแลนะนี่ มันลักไปปีชาไล่ยักหักคอเลยนะเว้ย ปีชามันเชื่อข้านะ มันลักไปนะเว้ย มาอาจหารลักไก่ข้านะ สั่งให้ปีชามันดูแลให้นะนี่ ปีชามันดูแลให้นะนี่ ไม่ใช่ใครนะ ปีชานะดูแล นะลูกนะ ชานว่าครับเอานะ แต่เป็นคนมันก็ดูแลให้นะ เป็นผีมันก็ดูแลให้นะ ไม่ว่าอยู่ภพภูมิไหนนะ อ่า ห้ามมาบังอาจ มาลักเอาไก่เข้าไปนะ ลักไปปีชาไล่ยักหักคอนะ ปีชามันเชื่อข้านะ นัด ไปมันนอนเข้าฝันเลย ฝันบอกได้หวยเลย โอ้ อาอาลูกอาอาฟักฟักไข่ฟักไข่ นะอ่าข้าไม่กวนข้าไม่กวนฟักเถอะ ฟักได้เลยลูกเออดีฟักฟักออกให้ครบนะ โอ้ได้ลูกสิบสองตัวแม่นางสิบสองนั่นนี่นะ อ้า จะน้องใหม่ อ่าเอาเอาไม่กวนไม่กวน เอาห่วงเอาไม่กวนลูกไม่กวนฟักเถอะฟักให้ครบนะ ไม่กวนเดี๋ยวค่อยลงมากินนะ ไม่กวนไม่กวน เดี๋ยวข้าอุ่ยข้าวไว้ให้ ไม่รบกวนไม่รบกวน อ่ะอ่ะ อ่ะ อืม อ่ะ อ่ะข้าอุ่ยไว้ให้เยอะๆ ข้าไม่ค่อยมีเวลา เวลาไปขายหมด ถูกที่หนึ่งก่อน ค่อยมีเวลาให้พวกเจ้า ให้ข้าถูกนี่เลย อ่าโอเคโอ้อ่ะ อ่ะกินกันลูกกินกัน กินกัน เทไว้ให้เยอะๆแล้ว เผื่อ อ่ะเผื่อไว้อ่ะกินที่พื้นด้วย อ่ะ โอเค โอเค กินกันกินกันลูก โอ้เหลือติกน้อยสองตัว โอเคสองตัวก็ได้ สองตัวก็เป็นตกใหญ่ก็แพร่พันธุ์ได้เหมือนกัน นะลูกนะ เติบใหญ่ก็แพร่พันธุ์ได้เหมือนกัน เจ้าโต้งสามตัว ค่อยๆขยาย แพร่พันธุ์ อ่ะแขวนไว้ อ่ะกินกันกินกันลูก ไปครับไปละ ไปแล้วนะลูกนะ เออ อ่าไม่กวนไม่กวน แตะดูอะไรฟักดีๆเออเออโอเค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 อ๋ออ่ะ ฟักเถอะฟักเถอะเขาห่วง ไปครับไปละ ไปละ เดี๋ยวสาย อ่ะ ชูชี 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 อืม ห้องเงี้ยเงี้ยมา จะต้องหาโซ่มาคล้องละ พ่อหลวงประกาศว่ามีขโมยว่ะ แต่มันลักไม่ได้หรอก ฝากให้ปีชามันดูแลให้ละ ชามันดูแลให้ละ ในฝันว่าเป็นยังเอาผมดูให้มันว่ะ อ้อ ฝันในมิติฝันนะ มันไม่ไปไหนนะชามันดูแล ไก่ให้อานะเนาะ เนาะชูจิ ชูจิไปไปไปที่สะพานนะลูกเนาะ ไปไปวิ่งวิ่งวิ่งไป ไปข้าอุ้มให้ เดินไปด้วยกันเลย จะติกอ่ะกินกินจะติกเอ้ย ไปไปด้วยกันนะลูกไป วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งวิ่งขืนให้เองเดินบันได เดินคนเดียว ช้า วิ่งเอาเลยเดิน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง รอตรงนี้ คอย เฮ้ยถาดเองไปไหนนี่ ฮะ ถาดอาหารเองไปไหน ใครเอาของเองไป ฮะ โอ้ก็เต็ด เต็ดมีอยู่นะ โอ้ได้กินอยู่นะนี่ ยังเหลือลูกอยู่ ไม่วายลูก เคเคยังได้กินอยู่ นี่เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาเก็บกวาดเพลวดีๆ เป็นเชื้อรา เดี๋ยวแพร่พันธุ์ไป ที่ต้นไม้ชนิดอื่น โอ้กำแพงบุญ ไปไปรอเดี๋ยวข้าเอามา รอที่นี่รอที่นี่ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มาก่อนคอยที่นี่ลูก เดี๋ยวเอาถาดมาถาดเองไปไหนไม่รู้ใครเอาไปไม่รู้ เนาะรอคอย คอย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 แป๊บหนึ่งคอยคอย คอย คอยแป๊บหนึ่งคอยลูก คอยคอยก่อนคอยแป๊บหนึ่ง จะได้กิน นะคอยแป๊บหนึ่ง